แตนสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PEACHWINK ติ่ง React ค่ะ วันนี้นะคะ PEACHWINK ติ่ง React ก็จะมา React Girl Planet นะคะกับเพลง Over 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 Performance นะคะใน J Group นะคะ เราดู K Group กับ C Group ไปแล้วนะคะอ่ะก็คือแบบ เฮ้ย ยังไงอ่ะยังไงนะคะอ่ะ <laughs> ถ้างั้นเราไปดู Over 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 จาก J Group กันได้เลยค่ะ Let's go
私はどこか他の惑星の大気を感じます。
เป็นสีชมพูนะ แต่อันนี้ดูดูจะสดใสกว่าสองกรุ๊ปแรกเลยนะ ทำไมของ C J Group มันดูสดใสวะ คือดูสดใสมากอะสีชมพู ก็คือสีฟ้าเป็นของ C Group สีส้มหรือสีเหลืองเนี่ยแหละเป็นของ K Group อืม อืม อ่ะ ครบแล้ว แต่สวยน่ารักมากเลยนะสำหรับสำหรับเจแปนอ่ะโอ้ยอ๋อนางผมสั้น เออ inner inner เออเดินเลิศนะเออมาเออ inner นางเลิศนะ เฮ้ยนางแบบนางแบบเออไอ้นั่นนะเตอเธอเธอเธอเฮ้ยเต้นเต้นแรงกันหลายคนเลยนะ แล้วแต่ละคนคือต่างลุคกันมากคือไม่กลืนกันเลยอะในสองกลุ่มแรกอะคือเขาจะมีความกลืนๆกันหน่อยอะอุ้ยแต่เมื่อกี้ center คือเต้นแรงกว่าข้างๆอีกนะ เออ เฮ้ย เต้นแรงมากเลยนะ คืออันนี้คือทั้งสามกลุ่มอะจะได้ร้องเป็นเนื้อร้องเกาหลีหมดเลย อืมทำไมไม่มีเป็นเวอร์ชั่นของแต่ละประเทศเป็นด้วยนะ แต่เสียงเสียงคนญี่ปุ่นพอเวลามาร้องเกาหลีมันจะมีความน่ารักน่ารักหน่อยนะ ไม่หน่อยอะน่ารักมาก แบบน่ารักอะ แล้วแสงไฟข้างหลังเป็นสีเดียวกับไอ้นั่นเลยนะ สีเดียวกับที่ center ยืนนะ center ยืนสีชมพูมาใช่ไหมเซนสีสี stage ก็เป็นสีชมพูเลย แต่ละคนต่างกันมาก แล้ว inner ดีนะ ดีหมดเลย แล้ว center คือเต้นแรงมาก center คือเต้นแรงมากนะสำหรับ J Group เนี่ย แล้วดูแต่ละคนดิ ต่างลุคกันมาก คือไม่กลืนอะญี่ปุ่นคือจะไม่กลืนกัน คือแต่ละคนจะมีลุคต่างกันอะแต่สำหรับ K Group อะกรุ๊ปโอ้ย ถ้า full turn นี่ให้เลยนะ full turn สักหน่อยคือแบบเลิศ Miss U Japan ต้องลงเลย จริงๆ inner ดี inner เลิศเยี่ยม อ่า วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนนี้ก็จะมีอีกอันนึงเหรอ น่าจะเป็น center ทั้ง สาม ด้วยนะ เป็นรวมกัน เก้าสิบเก้า คน ดีมาก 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 คือเลิศอะเลิศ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 คือดีมาก คือดีมากเลย ก็คือแบบ เฮ้ย เลิศมันโลดนะ อ่ะ จบไปแล้วสำหรับ เออทั้ง สามกลุ่มนะคะ ก็ไล่ตั้งแต่ เออ J Group C Group แล้วก็อันนั้นเลยค่ะ K Group ไม่รู้รูปมันเรียงมาอย่างนี้ไหมนะคะสำหรับรายการนี้ก็คือแบบ เฮ้ย แต่ละคนคือมันแบบ เฮ้ย มันเลิศนะ คือส่วนตัวที่นี่นี่นี่รู้สึกว่า stage เด่นเด่นโอเค ก็คือ J Group เลย J Group คือ stage โอเค เด่นมากคือ center ไม่กลืนอะ center ไม่ตาย เข้าใจ center ไม่ตายไปกับคนข้างๆ คือคนพอข้างๆมันเด่นกว่ามันจะกลบ center ใช่ไหมทำให้ center ตาย อันเนี้ย J Group คือไม่ตายนะอ่ะไป C Group C Group C Group center เลิศ center เด่น เด่นเหมือนกัน แต่เหมือนว่า K Group อะ center จะ drop drop ไปหน่อยนึงอะคือมันมันดู drop มันดู drop ไปหน่อยนะสำหรับ center ของ K อะ K คือแบบมันดูแล้ว look ของ K กับ C อะมันแบบคล้ายๆกันหมดเลย แล้วแสงแสงแสงด้วยแสงแสงมี J Group กับ C Group ที่แสงสว่างสุดละแต่ K Group อะพอมันเป็นแสงสีทองมันมันเหมือนสว่างก็จริงแต่พอมันมาปุ๊บมันดูมืดๆอะคือตัดภาพมาดูของอีกสองสองกลุ่มอะคือมันแบบเฮ้ยมันสว่างกว่าแล้วมันแบบแต่ละคนคือถ้ามาเต้นถ้ามาเต้นรวมกันต้องดูก่อนว่าใครจะ drop กว่า เพราะว่าถ้าเรามาดูแยกเนี่ยมันมี สองกลุ่มที่มัน shine ออกมาคือเป็น C group กับ J group ที่ที่มัน shine ออกมาหมดเลยคือ center center ของ J group คือเต้นแรงมาก inner แรง คือแล้วก็ C group นี่คือจะมีความ confidence นะคือแบบเลิศนะของ K group นี่ มันแบบมันยังเหมือนยังโดนข้างๆกบอะคือด้วยความที่เป็น center มันก็แบบมันต้องดูเด่นกว่านี้ดู น่าจะต้องดูเด่นกว่านี้นะเออสำหรับ center แต่ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเรารอดูวันที่ยี่สิบเท่าไหร่นะ ยี่สิบเก้านะคะก็อาจจะมีอีกหนึ่งนะอ่ะสำหรับช่องทางการติดตามของ Girl Planet นะคะเราก็ใส่ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะสุดท้ายนี้ให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องPEACHWINK นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ React หน้าค่ะบ๊ายบาย